สวัสดีค่ะ พบกับพาลูกเที่ยว เย่หน่อย เย่วันนี้นะคะ แม่อ้ำจะพาน้องอินโทรไปเที่ยวนะคะ ซึ่งไม่ได้มารีวิวที่เที่ยวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเวลามีจำกัดเนาะวันนี้เราก็จะพาน้องไปเที่ยวใกล้ๆ ก็คือสวนสาธารณะในหมู่บ้านนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสนุกสนานแค่ไหนออกไปแล้ว น้องไม่รอแม่เลยลูก ดูสิ ออกรถเรียบร้อย ตื่นเต้นแค่ไหนเอาใส่รองเท้าเองต่างหากอือหืออ่า พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะไปปั่นจักรยานเล่นกันในหมู่บ้านนะคะต้องรีบปั่นก่อนฝนจะมาอีก <laughs> อ่ะ ไป น้องอินโทรไป
ไปเที่ยว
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 ไปเที่ยว ตามสเต็ป
ไป ไปเที่ยวเจ็ด
อ่า เราต้องร้องเพลงกันด้วยนะอุ้ยไปเที่ยวกันเถอะโอเค let's go let's go ไว้ไว้เดี๋ยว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 
นอน
น้อง bye bye หน่อย bye bye
บายบาย
<laughs> โอเค let's go
Let's go กับนี่
เออ จับนี่เก่งมากเลยอินโทร กล้องอาจจะเอียงเอียงสักนิดสักหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> เอาวางไว้ในตะกร้า
ไปไป
อ่า เรามาวอร์มเสียงกันดีกว่าลูก
ไปไป
ระหว่างปั่นจักรยาน
ไป
อ๋อ
อ่าอ่า
เออ วอร์มเสียง วอร์มเสียง โด
จ เร
เร ม
จ
ี ฟา
มา
โซ
จ
ลา ที โด โด ที ลา โซ ฟา ม
แล้วทำไมถึงไปไปกัน
ี อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน โอเค อ่ะ Rain, rain, go away, come again another day. Wants to play.
Way, way, go away,
จืดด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  Rain, rain, go away, come again another day.
Way, way, go away. Way, way, go away.
Come again another day.
We shall away, way, way, go away.
เอาวอร์มเสียงใหม่ โด เร มี มีก่อน ฟา โซ ลา ที โด โด ที ลา โซ ฟา มี เร โด เออ นี่แหละ อ่ะ ขออีกหนึ่งเพลง แม่ขอร้องบ้างนี้ อันนี้ดีกว่า แค่เสี้ยวนาทีที่ไม่ทันห้ามใจ ปล่อยใจไปให้มัน ไม่เคยจะคิดว่ามันจะทำให้เราไม่หวังสุดท้าย ผิดที่ฉันที่มันไม่รู้ตัว ว่าตัวเองรักเธอเท่าไร และได้ทำร้ายเธอไปอย่างนั้น เรื่องวันนั้นที่ฉันได้ทำพลาดไป เพราะฉันได้ทำให้เธอเสียใจ แต่ให้ย้อนกลับไปอีกครั้งจะไม่ยอมให้เธอจากไป กดอันดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มี ที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า ทั้งที่ใจมันรักเธอเท่าไร แต่ว่าการกระทำมันไม่เป็นดังใจ ทำเธอเจ็บวันนั้นและวันนี้คือใคร คนที่ต้องมาเสียใจ เสียใจ คงเหมือนกับที่ทำให้เธอมีน้ำตา คิดถึงเธอจนต้องมาพร่ำพรรณนา ตัวฉันเองก็ทำได้เพียงภาวนาวอนให้เธอนั้นกลับมา ให้เธอกลับมา ไม่จอยเหรอเพลง <laughs> อ่ะ เพลงอะไรดีของน้อง Johnny Johnny
No, Papa.
eating sugar
No, Papa.
telling lies
No, Papa.
open your mouth
Ha, ha, ha.
intro intro
Boo, boo, boo.
eating sugar
No, boo, boo.
telling lies
Right, go, Papa.
open your mouth
Cat.
dog เออ dog dog หมา หมาร้องไง ห้องห้อง
Mama. Hun, hun.
อืมเฮ้ย นั่นอะไรน่ะ bird นก
Red.
โอ้
Oh.
นกร้องไง จิบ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 อืม มีต้นไม้เยอะแยะเลย ว้าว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 โอ้โห โอ้โห bye bye ท้องฟ้าหน่อย bye bye ท้องฟ้า bye bye สายลม จิตใจดวงกลมๆ วันนี้ถึงคราวเกเร แต่งตัวเดินทางไกล
I'm bye bye
เออ bye bye รถก่อน <laughs> ขอไปเที่ยวเตร่บินเดี่ยวแบบ one way ไปหาใจเธอ นก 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 เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหายความอ่า จริงๆแล้วนะคะ ก็ช่วงวันหยุดหรือวันพักผ่อนหรือวันธรรมดาก็แล้วแต่ ตัวอะไรลูก
Sure.
อะไรนะครับ chicken
Chicken.
ไก่ อืม
Right.
ก็การได้มาเที่ยวแค่แบบปั่นจักรยานเล่น bye bye ก่อน
Papa John.
bye bye ทุกคนเลยเนาะ <laughs> เออ อ่ะ อ่ะ ดีมากลูก เราเป็นมิตรนะ กับทุกๆคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เขาเรียกเลิศมากลูก เลิศมากลูกนะคะ ก็ช่วงวันธรรมดาหรือวันหยุดหรือมีเวลาสักนิดนิดหน่อยเนาะ ปั่นจักรยานเล่นกับลูกนี่ก็คือถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งง่ายๆนะคะ ก็คือ
A yo wa ye wo ya
อาจจะไม่ได้มีเวลา <laughs> ไม่มีเวลาไปไหนไกลๆ อย่างน้อยได้ปั่นจักรยานเล่นในในแถวใกล้ๆบ้านนี่ก็ถือว่าแบบ
ye bo
happy แล้วอะเนาะ
ba
happy ไหม
be o เป็นไหมไปครับ
happy ครับ สนุกไหม
จะปองไหน
มีความสุขไหม
มันชุบไหมอันเราชุบพัก
เออ มีความสุขครับ เห็นไหมล่ะอืม
อ่า
happy ไหม happy Intro is happy นะ เอาเพลงอะไรอีก เอาเพลงอะไรอีก อ่า warm เสียงอีกที อ๋อ
อ่า
โด
โด เร
เร ม
โจี
ฟา
มี
โซ
โด
ลา
เร
ท
เรี
โด
โด มี
โด ท
โจี เร
ลา
เร
โซล
เรโน
ฟา
เร
มี
มีพาย
เร โด โดเรมีฟาโซลาทีโดทีลาโซฟามีเรโด
ไปที่กา
โด a deer a female deer Re a drop of golden sun Me a name I call myself far a long long way to run So I need to bring bread La I not to follow so Tea a drink with jam and bread that will bring us back to do oh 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 do a deer a female deer Re a drop of golden sun Me a name I call myself far a long long way to run So I need to bring bread La I know to follow so <laughs> Tea I drink with jam and bread that will bring us back to do oh oh oh
โด มี จะ
do อ่ะจ้า bye bye dog นะ
บ๊ายบายเจอกัน
<laughs> bye bye dog bye bye
บ๊ายบาย
แม่น้ำ bye bye ต้นไม้
เนี่ย
bye bye
บ๊าย บายบ๊าย
อะไรครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วนะ ตอนนี้ เอ่อ เป็นช่วงอากาศเย็นๆแหละ
แม่
แต่เหมือนแบบ
เอ๊ะ
เมฆมา เดี๋ยวเผื่อฝนจะตกนะคะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะ กิจกรรมคลิปพาลูกเที่ยวนะคะ ก็คือขับรถวนอยู่ในหมู่บ้านนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าก็ได้ถือว่ามาฟังเราร้องเพลงกันแล้วก็น้องอินโทรเนาะ เนาะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับอินโทร ใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก อ้าว ยังไงเนี่ย กำลังทำอะไรเนี่ย หืม ขับรถเหรอ <laughs> นะคะ บรรยากาศก็สดชื่น ปั่นจักรยานไปมาอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันอีกสบายๆอีกวันหนึ่งที่ได้ผ่อนคลายเล่นกันเนาะ เออ ได้พามา เชื่อว่าหลายๆบ้านก็ทำแหละ เออ พาออกมาเดินเล่นในหมู่บ้าน ตอนเย็นๆ สบายกายสบายใจนะคะ ใครนะคะ ที่มาเดินเล่นเหมือนกันนะคะ ก็ส่งส่งภาพส่งอะไรมาให้ดูบ้างก็ได้นะคะ มาแชร์กันบ้างว่า วันนี้ใครเล่นอะไรกันบ้างอย่างไรบ้าง และทำกิจกรรมอะไรกันบ้างในวันหยุดที่แบบว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นวันสบายๆอีกวันหนึ่งที่ถือว่านี่ก็ถือว่าเป็นพาลูกเที่ยวอีกเวอร์ชันหนึ่งแบบฉบับง่ายๆนะคะ สไตล์ Intro Family นะคะ ก็คือการพาปั่นจักรยานเล่นในหมู่บ้านเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราอาจจะต้องแบบ plan นิดนึงเนาะ ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศของการแบบว่าเดินเล่นของเรานะ ว่าเราอะเดินเล่นอย่างไรเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่จะจอดสักสักนิดสักหน่อยตรงนี้แล้วกันบายถึงแล้ว
เช่นแล้ว
ถึงแล้ว
เออ
อืดรอแป๊บหนึ่ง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 อ่ารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งอ่าบางคนอาจจะเห็นเรามีที่ล็อกด้วยแล้วก็ซื้อมาจาก Shopee เช่นเดียวกันจากในเน็ตแต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ลืมไปแล้วค่ะอ่ะอ่ะใช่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 ลองไปดูนี่ Hello บ๊ายบายหน่อย
ไปไปจับ
นี่ เดินในแถวหมู่บ้านก็ยังใส่หน้ากากด้วยนะเดี๋ยวเราก็จะไม่ไปไกลอยู่แถวนี้แหละ แค่นี้พอแล้วนะคะ อ่า นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ อ่ะ ปิดหน่อย ปิดหน่อย เดี๋ยวก็กลับละ ปิดหน่อย บ๊ายบายหน่อย อ่ะ ปิดหน่อย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายก่อน
หืม
บ๊ายบาย
ว่าเล
ฝากกดไลค์
ย จะจุดไฟ
กดแชร์
จุดเต
Subscribe ด้วยนะครับ
จุดครับ
บ๊ายบาย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
จู
<laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ
บายบาย